สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม ปรปักษ์เป็นจุลนะครับ กราบเรียนอาจารย์ และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ พวกเรากลุ่มปรปักษ์เป็นจุล ขอ แนะนำตัวนะครับ 1. นายทศพล ทศพร
ลืมมุกกันหรือไงวะเนี่ย
พันธาวงศ์นะครับ นี่ก็นาย กุลเชษฐ์ชุ่มเย็นนะครับ
เล่นตลกก่อนเนี่ย
แล้วก็คนนี้ พี่ใหญ่ของเรา นายภูวิน คำพงพเนานะครับ ส่วนผม นายกตัญญูทิพยรักษ์นะครับ จากการที่ได้ศึกษาวิดีทัศน์มาเรื่อง ไทยทอล์กของอาจารย์จตุพล
ชมพูนิช
ชมภูนิชนะครับ ตอนฮาน็อตหลุด พวกเราทั้ง4คนก็จับใจความได้มา4เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกจะเป็นเรื่องการจีบสาวนะครับ เชิญคุณ ทศพรนะครับ
ครับ ผมได้ไปศึกษาเรื่องการจีบสาวของคุณจตุพลมานะครับ
นี่มันมีหรือม้วนไม่มีเหรอนี่คนละม้วนหรือเปล่าวะ
มีครับ
เพื่อนของคุณจตุพลครับ เขาได้ไปนั่งรอ คนที่เขาชอบอยู่ในบ้านของ ผู้หญิงนะครับ เป็นเวลา3 เดือนโดยที่ผู้หญิงไม่คุยด้วยไม่เห็นหน้าไม่มองหน้าเลย แล้วพอ ขึ้นเดือนที่4เขาไม่ไป ผู้หญิงเขาก็ เกิดความสงสัย ครับ แล้วก็ เขาก็ชอบกันได้แต่งงานกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ความอดทนครับ ใช้ได้กับความรัก เขาไม่ได้คุยกันเลยครับ เพิ่งมาคุยกันใน3 เดือน หลังจาก3 เดือน ต่อไปจะเป็นเรื่องการพูดครับ เชิญคุณกตัญญูครับ
การพูดนะครับ เด็กไทยสมัยนี้รวมทั้งผมด้วยนะครับ จะเป็นการพูดแบบไทยคำอังกฤษคำนะครับ ภาษาไทยวิบัติ ตอนนี้มีการรณรงค์อยู่นะครับว่างดใช้ภาษาไทยวิบัติ อย่างเช่น การพิมพ์ในข้อความแชทต่างๆนะครับ ผมคนหนึ่งแหละครับที่ร่วมรณรงค์ด้วย เท่ไหมครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเรื่อง
ของการเลี้ยงดูบุตรนะครับ สำหรับพ่อแม่ในปัจจุบันนี้ครับการเลี้ยงดูบุตรปัจจุบันนี้มัน เป็นครอบครัวที่ รวดเร็วเกินไปเพราะว่าพ่อแม่ทำงานครับเลี้ยงให้ลูกอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับทำให้การมีเวลาว่างของครอบครัวนั้นไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ในการเลี้ยงดูบุตรนะครับ ทำให้บุตรเกิดการก้าวร้าวครับ ส่งผลกระทบถึงหลายๆอย่างครับการมีปัญหาครอบครัวครับการ อยู่ด้วยกันที่แบบไม่มีความสุขนะครับทำให้เกิดปัญหาของเด็กที่ตามมาดังนี้ครับ
ปัญหาของเด็กวัยรุ่นนะครับในส่วนใหญ่สมัยนี้เกิดจาก ปัญหาขาดการพูดคุยปรึกษากับพ่อแม่นะครับ เนื่องจาก เช้ามาไปเรียนก็ไม่ได้เจอกันแล้วครับ พอกลับมาเย็นลูกก็ต่างคนต่างอยู่ครับเพราะเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็เหนื่อยจากการเรียนทั้งคู่ ก็ไม่ได้พูดคุยกัน จึง ขาดการพูดคุยกันแล้วเป็นเวลาหลายๆวันนะครับ หลายๆเดือนทำให้ไม่เข้าใจกันครับ แล้วเมื่อลูกทำผิดอะไรลงไป พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจครับ ว่าทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้ ครับ
กลุ่มเรา
เท่านี้นะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ